สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนสำหรับ วันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่อาณาจักรอยุธยากันอยู่นะคะ และในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยาค่ะ ซึ่งบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยา ที่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จะได้เรียน ก็จะมีอยู่ ทั้งหมดนะคะ 1 ก็คือ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง 2. สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ 3. สมเด็จพระนเรศวรมหาราช 4. สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และสุดท้ายก็คือ ชาวบ้านบางระจันค่ะ แต่ในชั่วโมงนี้คุณครูจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองกันก่อนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูแป้งจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนรับชมนะคะ หลังจากที่รับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันเล็กน้อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
บุคคลสำคัญพระองค์แรกก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา พระราชประวัติไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าพระองค์เป็นใครมาจากไหน เพราะไม่ปรากฏหลักฐานชั้นต้น มีแต่หลักฐานชั้นรอง ซึ่งเป็นเอกสารที่แต่งขึ้นภายหลังหลายฉบับ แต่มีความแตกต่างกันมาก เช่น มาจากสายสกุลทางเชียงแสน มาจากเมืองเพชรบุรี มาจากละโว หรือลพบุรี และมาจากเมืองอู่ทอง พระราชกรณียกิจที่สำคัญอย่างแรก คือทรงเลือกชัยภูมิสำหรับสร้างเมืองหลวงได้อย่างเหมาะสม สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1893 ทรงโปรดให้สร้างบ้านเมืองบริเวณหนองสโหนหรือบึงพระราม ซึ่งมีแม่น้ำสามสายไหลผ่าน คือแม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำเจ้าพระยา และขุดคูบริเวณทิศตะวันออกเพื่อเชื่อมระหว่างแม่น้ำลพบุรีกับแม่น้ำป่าสัก ทำให้ตัวเมืองกรุงศรีอยุธยากลายเป็นเกาะ มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การป้องกันศัตรู และใช้เป็นเส้นทางคมนาคมติดต่อกับดินแดนอื่นได้อย่างสะดวก อย่างที่สองทรงวางรากฐานในการสร้างความมั่นคงแก่อาณาจักรอยุธยา ด้วยการรวมแว่นแคว้นที่มีอำนาจ เช่น ละโว ลพบุรี สุพรรณบุรี เข้ากับอยุธยา และแต่งตั้งพระราเมศวร พระราชโอรส ไปปกครองเมืองลพบุรี ในฐานะเป็นเมืองลูกหลวง และเป็นเมืองหน้าด่านทางเหนือ ทรงแต่งตั้งขุนหลวงพ่องั่ว พระเชษฐาในพระมเหสี ไปปกครองเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านด้านตะวันตก นอกจากนี้ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการถวายวังเดิมที่พระองค์เคยประทับที่ตำบลเวียงเหล็กให้เป็นวัดพุทธไทยสวรรค์และทรงโปรดให้สร้างพระราชวังหลวงขึ้นทางด้านเหนือของเมืองซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำลพบุรี ทรงนำรูปแบบการปกครองของเขมรผสมผสานกับความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพระพุทธศาสนาเป็นผลให้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นทั้งสมมุติเทพและธรรมราชา
ช่วงนี้ชี้แนะ
สมมุติเทพหมายถึงเทวดาโดยสมมุติเชื่อว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นเทพอวตารลงมาเพื่อปกครองมวลมนุษย์ทำให้กษัตริย์มีฐานะเสมือนเทพเจ้า ธรรมเนียมประเพณีการปฏิบัติต่อพระมหากษัตริย์จะแตกต่างไปจากบุคคลธรรมดาเช่นการใช้คำราชาศัพท์การประกอบพระราชพิธีต่างๆที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะ
หลังจากที่นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 นะคะ ทรงมีพระราชกรณียกิจเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งพระราชกรณียกิจที่สำคัญได้แก่ 1. ทรงสถาปนาอาณาจักรอยุธยา 2. ทรงขยายอาณาจักรอยุธยาได้อย่างกว้างขวาง 3. ทรงจัดระเบียบการปกครองทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนราชธานี ส่วนหัวเมืองแล้วก็ประเทศราช แล้วก็สุดท้ายนะคะ พระองค์ยังทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เช่น การสร้างวัดพุทธไทยสวรรค์ซึ่งเป็นวัดที่ มีชื่อเสียงแล้วก็น่าไป เที่ยวชมในปัจจุบันด้วยค่ะ ถ้านักเรียนมีโอกาสได้ไปเที่ยวจังหวัดอยุธยา อย่าลืมไปสักการะแล้วก็ไปเที่ยวชมวัดพุทธไทยสวรรค์ด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูแป้งก็ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนและก็การทำงานนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย